ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่637 3 ปีผ่านไปนับตั้งแต่มหาพันภพโจมตีมิติปีศาจ3 ปีที่ผ่านมากองทัพสมาพันธ์มหาพันภพได้ทำลายเผ่าปีศาจไป8เผ่าใน32เผ่าใหญ่และเผ่ารองลงมาอีก10กว่าเผ่า พวกเขาถือว่าทำให้กองทัพจักรวรรดิปีศาจอ่อนแอลงได้1 ใน 4 ส่วนทว่าเซียวเหยียนกับหลินตงไม่ได้ยินดีกับชัยชนะนี้ใบหน้าพวกเขายังคงกังวลเมื่อเวลาผ่านไป นั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่พบร่องรอยของเทพปีศาจจักรพรรดิในช่วง3 ปีครึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันทรงพลังที่ก่อตัวขึ้นอย่างคลุมเครือเห็นได้ชัดว่าเทพปีศาจกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งเพื่อฟื้นฟูกำลัง พวกเขาจินตนาการได้เลยว่าจักรวรรดิปีศาจจะเปิดฉากโจมตีอย่างแน่เมื่อเทพปีศาจนั้นฟื้นคืนสู่ร่างก้าวเนตรและชำระหนี้แค้นมหาศาลให้กับสิ่งที่เขาทำมาตลอด3 ปี ในเวลานั้นพายุเลือดจะกวาดไปทั่วมหาพันภพ ในมิติปีศาจที่ตั้งอยู่ในทวีปโลกหลังการสั่นไหวของคลื่นหลิงปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าทำให้ทวีปมีชีวิตชีวาขึ้น ร่างเงาเหล่านั้นก็คือกองทัพสมาพันธ์มหาพันภพ ตัวหลินตงกับเซียวเหยียนยืนอยู่บนภูเขาสองตาปิดลงเปิดประสาทสัมผัสรับรู้ผ่านมิติเพื่อตรวจจับพิภพเขตล่างที่มีความผันผวนแปลกประหลาด กระบวนการนี้ใช้เวลาครึ่งวันแต่ก็ไม่ได้ผลลัพธ์ดูเหมือนว่าเผ่าปีศาจจะถอนทัพออกไปไกลแล้วความคิดนี้วูบเข้ามาทั้งสองเตรียมจะถอนการค้นหาทว่า อยู่ๆพวกเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างยังจุดพิกัดหนึ่ง เมื่อสักครู่พวกเขารู้สึกได้ถึงความผันผวนคุ้นเคย นั่นเป็นของเทพปีศาจจักรพรรดิพบแล้ว ขณะนี้แม้แต่เซียวเหยียนและหลินตงหัวใจก็เต้นแรง พวกเขาส่งพลังยิ่งใหญ่ออกไปเพื่อฉีกพิกัดมิติออกจากกันหลุมดำขนาดใหญ่ปรากฏ คือหลิงยิ่งใหญ่สองสายบรรจุด้วยคลื่นจิตของเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามก็พุ่งลงมาจากฟากฟ้า พอมาถึงระดับพวกเขาต่อให้เจ้าตัวไม่อยู่ก็สามารถส่งการโจมตีไปได้อย่างรวดเร็วตราบใดที่รู้พิกัด คือหลิงทรงพลังสองสายพุ่งไปยังหลุมดำซัดเข้าไปยังวังที่ลอยอยู่ในมิติ ที่ภายนอกพวกเขาเห็นจอปีศาจเซิ่งเทียน ทว่าตัวหลินตงกับเสี่ยวเหยียนไม่ได้สนใจจอปีศาจเซิ่งเทียน แต่เล็งไปที่ส่วนลึกที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่น่ากลัว เทพปีศาจจักรพรรดิคือหลิงยิ่งใหญ่สองสายปลดปล่อยเสียงคำรามออกมา ความมืดที่ครอบคลุมถูกฉีกออก มองเห็นร่างปีศาจร่างหนึ่งนี่คือเทพปีศาจจักรพรรดิที่สัมผัสได้ถึงการโจมตีที่ค่อยๆเข้ามาเขาลืมตาขึ้น พร้อมกับพูดว่าแกสองคนน่ารำคาญจริงๆ เทพปีศาจมองคลื่นพลังนั้นพร้อมกับยิ้มแต่พวกแกมาช้าเกินไป เมื่อเทพปีศาจพูดจบนอกจากดวงตาปกติสองดวงและสามดวงที่หน้าผากนั้นดวงตาบนฝ่ามือและหน้าอกก็ถูกเปิดขึ้นแปดตา เมื่อตาชั่วร้ายทั้งแปดถูกเปิดและสมีปีศาจไร้ขอบเขตก็สร้างเป็นกลุ่มควันพร้อมกับสร้างตัวเป็นวงล้อฉีกผ่านสวรรค์พุ่งไปยังเส้นทางนั้นเมื่อวงล้อปะทะกับคลื่นหลิงพิภพเขตล่างแห่งนี้ก็สั่นสะเทือนและพังทลาย แค่คลื่นหลิงที่ซัดเข้ามา คิดจะสู้กับแปดดวงตาของข้าหรือฝันหวานเกินไปแล้ว เทพปีศาจหัวเราะพิภพเขตล่างนี่ถูกฉีกออกจากกันเวลาเดียวกันคือหลิงยิ่งใหญ่สองสายก็ถูกบดขยี้ หลังทำลายคือหลิงยิ่งใหญ่ทั้งสองวงล้อก็ไม่ได้สลายหายไปแต่เกาะเข้ากับบางสิ่งและหายไป ในอีกมิติหนึ่งหลินตงกับเสี่ยวเหยียนลืมตาขึ้น จากนั้นก็เงยหน้ามองวงล้อปีศาจนั้นที่ฉีกผ่านเข้ามาพยายามจะแบ่งดินแดนออกเป็นสองส่วนการโจมตีนี้ดึงดูดความสนใจของเราจอมยุทธในสมาพันธ์ ใบหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อรู้ถึงพลังที่อยู่ในนั้น ตัวเสี่ยวเหยียนก็ประสานมือเข้าด้วยกันเสื้อคลุมโบกสะบัดเพลิงจักรพรรดิลุกโชติช่วนกลายเป็นมังกรปะทะกับวงล้อ เมื่อพลังทั้งสองปะทะกันมังกรเพลิงขาดออกจากกันแต่วงล้อปีศาจก็จางลงตัวหลินตงก็ชกหมัดออกไปไทมิติแตกแล้วสุดท้ายวงล้อปีศาจก็แตก ไม่เลวไม่เร็วเจ้าสองคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่นี่ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะปะทะกันรออีกหน่อยนะรอให้ดวงตาที่9ฟื้นฟูขึ้นก่อนข้าจะไปหาพวกเจ้าถึงหน้าบ้านฮ่าฮ่าพวกแกร้างเผ่าพันธุ์ปีศาจของข้าอย่างป่าเถื่อนดังนั้นเมื่อถึงเวลาข้าจะจ่ายคืนให้เป็นร้อยเท่าวงล้อปีศาจพังลงแต่เสียงหัวเราะของเทพปีศาจกลับดังไปทั่ว จอมยุทธจากมหาพันภพใบหน้าเปลี่ยนไปความกลัวและความโกรธเต็มไปหมดหลินตงและเสี่ยวเหยียนก็มองหน้ากันพวกเขาสามารถมองเห็นความเคร่งขรึมในดวงตากันและกันในการเผชิญหน้าพวกเขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเทพปีศาจจักรพรรดิที่เพิ่มขึ้นอย่างมากถ้าในอดีตเมื่อพวกเขาร่วมมือกันจะได้เปรียบ มีหนำซ้ำยังสามารถหาจุดอ่อนของเทพปีศาจและปราบปรามได้ ในตอนนี้พวกเขาไม่มีข้อได้เปรียบอีกต่อไป ถึงแม้จะร่วมมือกันก็ตามในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาพวกเขาก็ไม่ได้ผ่อนคลายพลังก็เพิ่มขึ้นแต่เห็นชัดว่าเทพปีศาจเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเวลาอันช้าชิงเทียนชิงสันและจอมยุทธคนอื่น ก็มองเทพจักรพรรดิทั้งสอง ท่านเทพจักรพรรดิอัคคีท่านเทพจักรพรรดิสงครามพวกเจ้าพบร่องรอยของเทพปีศาจหรือไม่หลินตงกับเซียวเหยียนบอกว่าเจอแล้วแต่ข้าเกรงว่าตอนนี้เทพปีศาจจะเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้ว ปีศาจตัวนี้ระวังตัวแจ ดูเหมือนว่าก่อนเขาจะอยู่ในสภาพพร้อมรบเขาไม่มีทางที่จะต่อสู้กับพวกข้าสองคนแน่ จากคำบอกของไอ้ปีศาจนั่นตอนนี้มันเปิดดวงตาที่8ได้แล้ว ตัวหลินตงกับเสี่ยวเหยียนก็ถอนหายใจ แล้วตอนนี้เราควรทำอย่างไรเราควรติดตามต่อไปหรือไม่ ตัวดินโตกระเซียวยังก็ส่ายหัว เตรียมเถิด กองทัพของเราเหนื่อยล้าตลอด3 ปี เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ไอปีศาจจะฟื้นตัวขึ้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ควรฟื้นฟูพลังเต็มที่ เตรียมพร้อมสำหรับศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง นอกจากนี้พวกเขาก็ไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อเทพปีศาจได้ต่อไป แม้จะหาเจอก็ตาม ใครจะรู้พวกเขาอาจถูกลากเข้าสู่สงครามอันยาวนาน และกองทัพสมาพันธ์อาจได้รับการโต้ตอบจากเผ่าปีศาจต่างๆ ทุกคนตกอยู่ในความเงียบหลังได้ยินคำพูดของเทพจักรพรรดิทั้งสอง ในช่วง3 ปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากการกำจัดเผ่าปีศาจบางส่วน พวกเขาก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายสุดท้ายได้ อีกก้าวเดียว เทพปีศาจจะเปิดดวงตาที่9ได้แล้ว และเมื่อถึงวันนั้นพวกเขาจะทำอะไรได้ ทุกคนไม่ต้องห่วง ผู้อาวุโสปู่ซื่อเพิ่งส่งข่าวมาว่ามู่เฉินบรรลุขั้นสามพิสูจน์ได้แล้ว ตอนนี้เขากำลังฝึกฝนร่างมหารัศมีอนันต์และร่างมหาปราดวิญญาณ หากเขาทำสำเร็จก็จะมีโอกาสสูงที่ก้าวขึ้นเป็นจอมยุทธคนที่3บนทำเนียบ ถึงเวลานั้นเราอาจสามารถต่อสู้กับเทพปีศาจเก้าเนตรได้ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นท่าทีทุกคนผ่อนคลายลง ออกคำสั่งให้ทุกคนถอนทัพ ทุกคนก็ประสานมือรับคำสั่งร่างแสงจำนวนมากก็บินออกไป กองทัพสมาพันธ์ก็เริ่มถอยออกจากมิติปีศาจ ตัวดินตองกับเสี่ยวเหยียนก็ยืนและถอนหายใจ จากนั้นสีหน้าพวกเขาเปลี่ยนไป เนื่องจากพวกเขารู้ว่าความทุกข์ยากกำลังจะมาถึง หากพวกเขาประมาท มหาพันภพจะถูกทำลาย เวลานี้ก็ได้แต่ฝากความหวังไว้กับมู่เฉินแล้ว เกือบ4 ปี หลังจากการเดินทางของกองทัพสมาพันธ์ เวลานี้เหล่าจอมยุทธผู้กล้ากลับคืนสู่ถิ่น พวกเขาไม่ได้ปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้น และกระจายข่าวออกไปทุกที่ แม้พวกเขาจะสามารถทำให้เผ่าปีศาจอ่อนแอลงได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถป้องกันการฟื้นตัวของเทพปีศาจจักรพรรดิได้ อีกไม่นานจักรวรรดิปีศาจจะเปิดสงคราม เมื่อเทพปีศาจก้าวเข้าสู่จุดสูงสุด ข่าวนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างไม่ต้องสงสัยในมหาพันภพ ทุกคนตกอยู่ในอาการหวาดกลัว เนื่องจากความกลัวที่มาจากเทพปีศาจจักรพรรดิเหนือล้ำเกินไป เพื่อปลอบประโลมทุกคน เซียวเหยียนกรินตงประจำการ ร่วมกับกองทัพสมาพันธ์มหาพันภพที่ชายแดน ระหว่างสองมิติ เพื่อเป็นแนวป้องกันการลุกลามของจักรวรรดิปีศาจ และภายใต้การพิทักษ์นี้ ครึ่งปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม้จะมีความไม่สบายใจ แต่จอมยุทธทุกคน ก็ไม่สูญเสียการควบคุม ภายใต้การนำของเทพจักรพรรดิ กลับกันยังเกิดความโกรธต่อเราบรรดาเผ่าปีศาจในเมื่อพวกมันต้องการทำลายล้างมหาพันภพอย่างน้อยพวกเขาจะลากพวกเผ่าปีศาจตายตามไปด้วยกัน ภายใต้ความข้างแค้นนี้จำนวนจอมยุทธที่เกิดพัฒนาการก็เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม พวกเขาปล่อยวางปัญหาในจิตใจ เริ่มสร้างความก้าวหน้าเข้าสู่ระดับเทียนจื้อจุน แม้ว่าจะมีผู้ล้มเหลว แต่ก็มีผู้สำเร็จ ขุมกำลังทั้งหมดของมหาพันภพจึงทะยานขึ้น ภายใต้บรรยากาศนี้ มหาพันภพไม่ได้ตกอยู่ในความไม่สบายใจ แม้กระทั่งบางคนทนรอไม่ไหว หวังให้จักรวรรดิปีศาจปรากฏตัว เพราะแทนที่จะรอความตาย สู้ตายอย่างสมศักดิ์ศรีจะดีกว่า ครึ่งปีผ่านไปภายใต้การรอคอย ชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาพันภพร่างเงา5คนปรากฏขึ้นบนเทือกเขา นี่คือกองลาดตระเวนที่มีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น4คน และขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม1คน ซึ่งหน้าที่พวกเขาคือตรวจตาพื้นที่แห่งนี้ หัวหน้าเราเฝ้าระวังที่นี่มาประมาณ2 เดือนแล้วนะ จอมยุทธคนหนึ่งพูดขึ้น ไม่มีความผิดปกติแม้แต่น้อย ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อความสงบหรือ ไม่ต้องกังวล ความสงบนี้จะคงอยู่อีกไม่นาน ต่อไปเจ้าจะโหยหาความสงบนี้อีกแน่ สมาชิกคนอื่นก็ตกอยู่ในความเงียบ ถ้าในหลายปีนี้ พวกเขาสามารถเป็นผู้นำในทวีปมหาพันภพได้ แต่ในขณะนี้ พวกเขาต้องรวมตัวสร้างกลุ่มเพื่อป้องกันแนวหน้าของมหาพันภพเอาไว้ พวกเขารู้ดีว่านี่เป็นความรับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มิฉะนั้น มหาพันภพจะถึงคราวอวสาน ทั้งสหายครอบครัวจะถูกฆ่าจนหมด หัวหน้า เจ้าคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะจักรวรรดิปีศาจได้ไหม ข้าได้ยินมาว่าไอเทพปีศาจกำลังเข้าสู่จุดสูงสุดในครั้งต่อไปที่มันมา หลังจากเงียบ หัวหน้าเลยบอกว่าตามข่าวที่ข้าทราบมา กระทั่งเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามก็ต่อกรกับเทพปีศาจจักรพรรดิไม่ได้ หากมันเข้าสู่สถานะสุดยอด สมาชิกทั้งสี่ก็ตัวสั่น เทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามได้รับการยอมรับให้เป็นจอมทัพสมาพันธ์มหาพันภพขณะนี้ และเป็นทั้งสองคนที่สร้างความมั่นใจในการต่อสู้กับเผ่าปีศาจให้กับพวกเขา แต่ตอนนี้กระทั่งหัวหน้ายังบอกว่าเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามไม่สามารถสู้กับเทพปีศาจจักรพรรดิได้ เมื่อมองไปที่ท่าทีทุกคน อย่าสิ้นหวัง ข้ารู้ว่ามีจอมยุทธในมหาพันภพกำลังพยายามสุดกำลัง หากเขาทำสำเร็จ มหาพันภพจะมี3เทพจอมยุทธที่ก้าวเกินขอบเขตระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิง ในเวลานั้นเราอาจจะสามารถต่อสู้กับเทพปีศาจได้ ทั้ง4คนก็ร้องถามว่าใครกัน ท่านชิงเทียนหรือว่าท่านชิงซัน หรือจะเป็นหนึ่งในจักรพรรดิมหาเทพอสูร หัวหน้าเลยบอกว่าข้าได้ยินมาว่าจอมยุทธคนนั้นมาจากตำหนักมู่ ตำหนักมู่หรือจะเป็นประมุขมู่ราชันมู่ ทั้งสี่อุทานท้ายสุดไม่มีข่าวใดๆจากมู่เฉินตลอดหลายปี ข่าวสุดท้ายที่เขารู้คือการต่อสู้ของมู่เฉินกับมั่วเหอเทียน ในเวลานั้นมู่เฉินเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนต่อให้มีความสามารถในการต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงแต่ยังมีระยะห่างอย่างมาก ดังนั้นทั้งสี่จึงรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามู่เฉินจะเป็นคนที่กำลังพยายามเข้าสู่ทำเนียบเหนือภพเป็นคนที่สามเรื่องนี้ได้รับการยอมรับจากเทพจักรพรรดิทั้งสองที่เห็นพ้องต้องกัน เราไม่จำเป็นต้องคาดเดาในแง่ของมุมมองเราไม่สามารถเทียบเคียงกับท่านเทพจักรพรรดิทั้งสองได้ใช่หรือไม่ทั้งสี่เองก็ยิ้มแบบเขินๆไม่ว่าอย่างไรชื่อของเทพจักรพรรดิทั้งสองก็ดังสุดๆถ้าไม่ใช่พวกเขามหาพันภพก็คงกลาหลไปแล้วและก็ถูกจักรวรรดิปีศาจโจมตี เมื่อหัวหน้าพูดจบก็ไม่ได้สนใจอีกเขายืนขึ้นเตรียมตัวสำรวจ ทันใดนั้นเขาก็มีท่าทีเปลี่ยนไป สีหน้านั้นเห็นอุกกาบาตสีดำจำนวนมากพุ่งลงมาจากท้องฟ้า รัศมีปีศาจเชี่ยวกาจเมื่ออุกกาบาตเหล่านั้นตกลงมาผลกระทบก็ทำให้เทือกเขาพังทลาย ถอยทัพเผ่าปีศาจปรากฏตัวแล้วทั้งกลุ่มตื่นตระหนกก่อนร่างจะเปลี่ยนเป็นลำแสงแล้วพุ่งออกไปคิกคิกคิดจะไปไหนกันแต่ทว่าเมื่อพวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวเสียงหน้าขนลุกก็ดังพร้อมกรงเล็บปีศาจคว้าไปยังร่างสมาชิกทั้งสี่ ทั้งสี่ไม่สามารถตอบโต้ได้ร่างก็ถูกฉีก เมื่อคนเป็นหัวหน้าเห็นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธทว่าเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังจากคนที่โจมตี ต้องเป็นนักรบราชันปีศาจแน่เขาไม่กล้าจะอยู่ทิ้งภาพมายาไว้และหนีออกไป แต่ไม่ช้าเขาก็ต้องหยุดเนื่องจากมีปีศาจปรากฏตัวตรงหน้าคิดจะหนีได้หรือ ใบหน้าของหัวหน้ากลุ่มซีดนี่คือนักรบราชันปีศาจแท้จริง เขารู้ว่าวันนี้ไม่มีทางหนีได้จึงหายใจเข้า ท่าทางเริ่มสงบและเด็ดขาด ขอสวรรค์จงคุ้มครองมหาพันภพ เขาแผ่เสียงแล้วพุ่งไปข้างหน้า ความพยายามไร้ค่า นักรบราชันปีศาจหัวเราะเยาะพร้อมกำมือแต่ทันใดนั้นลวดลายวิญญาณก็ปรากฏขึ้นบนร่างหัวหน้าคนนั้นพร้อมกับคลื่นลิงระเบิด เมื่อรู้สึกถึงสิ่งนี้ใบหน้านักรบราชันปีศาจเปลี่ยนไปร่างของหัวหน้ากลุ่มนั้นก็ระเบิดออกมา ราวกับดวงอาทิตย์ความผันผวนคลื่นลิงรุนแรงพักใหญ่เมื่อระเบิดลดลงร่างปีศาจก็ถูกเปิดเผยเขาอยู่ในสภาพย่ำแย่พร้อมกับใบหน้าซีดเขาไม่คิดว่ามนุษย์คนนี้จะเลือกระเบิดตนเองคือเจ้านี่เยี่ยมจริงๆตอนแรกก็จะจับทรมานตายไปแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องดี นักรบราชันปีศาจส่งเสียงขณะโบกมือในเวลาเดียวกันแสงปีศาจนับไม่ถ้วนก็ปรากฏเหล่านักรบปีศาจก็พุ่งออกมา ในเมืองยิ่งใหญ่ที่ชายแดนมหาพันภพ รัศมีแสงเปล่งประกาย ทำให้ทุกคนถูกควบคุมไปด้วยความรู้สึกปลอดภัย ในเวลาเดียวกัน ตัวหลินตงกับเสี่ยวเหยียนค่อยๆลืมตาขึ้น นั่นเป็นเพราะขณะนี้พวกเขารู้สึกได้ถึงความผันผวนของคลื่นลิงที่แปลกประหลาดที่เกิดจากการทำลายล้าง เห็นชัดว่าเป็นกลุ่มลาดตระเวน ในที่สุดพวกมันก็มาแล้วหรือ พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากัน จากนั้นโบกมือ และครั้งยิ่งใหญ่ก็ดังขึ้น เมื่อเสียงระฆังดังครบ9ครั้ง แสดงถึงอันตรายสูงสุด ทุกคนในมหาพันภพเมื่อได้ยินเสียงระฆังก็ต่างเงยหน้ามองไปยังชายแดน พวกเขารู้แล้วว่าจักรวรรดิปีศาจตามมิติเปิดศึกแล้ว โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ